สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็กลับไปบ้านสวนมานะคะ แล้วปูก็เก็บผักสมุนไพรมาเยอะแยะเลย มาดูกันนะคะว่าวันนี้ปูมีอะไรบ้างนะคะ ผักที่ไปเก็บมา นี่แหละค่ะ ถาดนี้นะคะ เก็บมาจากสวนทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นผักกูดนะคะ ผักกูดค่ะ เป็นสวนที่ภูเรือจังหวัดเลยนะคะ มีผักกูด แล้วก็ตัวนี้เป็นดอกมะรุม ดอกมะรุมนะคะ อันนี้เป็นดอกสโหน อันนี้เป็นผักเสี้ยวค่ะ ผักเสี้ยว เป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นโหระพา ส่วนตัวนี้ก็เป็นชะอม มีอะไรอีกนะ อ้อ ตัวนี้ทั้งหมดก็คือเป็นใบย่านางนะคะ ปูจะเอามาไว้สำหรับแกงเห็ดแกงหน่อไม้ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีใบชะพูอยู่ตรงนี้ เป็นใบชะพู เยอะอยู่นะคะเนี่ย ตรงเนี้ย เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นของที่สวนทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะมืดนะคะ มุมนี้ กล้องปูก็ไม่ค่อย แต่ว่าปูก็ไปเก็บฟักริมรั้วมา อันนี้เป็นลูกหนึ่งเต็มๆนะคะ แล้วปูก็แบ่งครึ่งกันกับแม่นะคะ ดูนะคะ น่าทานมากๆ พัมกวิน ท่าทางจะมันอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ได้หน่อไม้ต้มสุกมาด้วย หน่อไม้สดนะคะ ต้มสุกตัวนี้ค่ะ มาด้วย แล้วก็มีขิงที่ไร่ อันนี้ขิงที่ไร่ที่แม่ล้างแล้ว เป็นขิงปีที่แล้วนะคะ เป็นขิงที่เป็นหัวของปีที่แล้ว เป็นหัวพันธุ์ เนี่ยค่ะ ที่ไร่เราปลูกขิงนะคะ เยอะมาก อันนี้ก็มีเยอะนะคะ ปูแบ่งมานิดนึง ให้พอกิน เพราะว่ากลัวว่ามันจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ โอ้ my god เยอะมาก <laughs> ที่ขุดมา มีข่า มีใบกะเพรา ตรงนี้เป็นกะเพรานะคะ ข่ากะเพรา แล้วก็มะนาว มะนาวเยอะมาก เอามาเยอะ อันนี้เป็นมะกรูดนะคะ ดู อ้าว มะกรูด แล้วก็มีพริกนะคะ พริกเขียว พริกแดงค่ะ อันนี้ใบเตยปูมาจะเอามาต้มใส่กับข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก เป็นก้าน มี <laughs> ฝรั่งลูกเล็กด้วย ฝรั่งสีชมพูนะคะ ข้างใน
ขอดูหน่อย
มีใบเตย ใบเตยบอกไปแล้วเนาะ มีฝรั่งด้วยลูก ของที่สวนเยอะ
มีอยู่ในนี้ไหม
ค่ะ อยู่หลังบ้าน ของที่สวนก็จะเยอะนะคะ เยอะมากเลย
สวัสดีครับ
ครับ ของที่สวนเยอะแล้วก็ทานไม่ทันนะคะ คนแก่อะไรก็ทานไม่ทันกันนะคะ แบบว่าเขาปลูกแล้วเขาก็คือเป็นสวนทั้งสวนแล้วมันก็เยอะนะคะ อันนี้ปูก็ไปทีไรปูก็เก็บมาไว้ทำอาหารนะคะ ผักแล้วก็สมุนไพรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาก็มาบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>